อืมทุกคนก็น่าจะสังเกตนะว่าวันเนี้ยเซ็ตดำแต่งตัวดำซีเรียสแน่ แต่ผมไม่ซีเรียสครับ เพราะวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง Deepfake เป็นสิ่งที่เฮฮามากนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นอาวุธที่มันอยู่ใกล้ตัวเราแล้วก็โดนได้ ก่อนอื่น Deepfake คืออะไรนะครับ ก็ลองคิดดูว่าตอนเราใช้ Instagram ไอ จี อะไรแบบเนี้ยจะมี Face Filter สติ๊กเกอร์ตรงหน้าน่ารักน่ารักจิ้งปุ้งฟิ้งปุ้งฟิ้งแล้วก็สลับหน้ากับเพื่อนนะเออก็เป็น parody เฮฮาเฮฮานะครับ แต่ถ้าเราขุดเรื่อง face swapping มากกว่านี้เราจะไปเจอ Deepfake
We know deepfake videos have never been easier to produce.
ถ้าทุกคนไม่สังเกตดีๆนะครับ จะไม่รู้ว่าเป็นคลิปปลอมนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูคิ้วตาแล้วปากนี่คือมันมันจะเป็น next level ของการ face swap นะครับ เพราะมันจะตาม expression แล้วก็ audio file ที่โยนเข้าไปในโปรแกรมนะครับ เอาง่ายครับ มันเสมือนจริงไหมครับ เหมือน source material เลย แต่ว่าถ้าเราดูคลิปแบบนี้เออมันก็ดูตลกดีนะ เป็น parody เฮฮาเฮฮาแต่ว่าถ้าเราเอา ไอ้ deepfake เนี่ยมาเรื่องซีเรียสเหมือนการเมืองหรือ fake evidence อะไรแบบนี้มันก็จะเป็น next level of fake news ครับ ทุกคนก็อาจจะคิดว่าเออไอโปรแกรมเนี่ยมันไกลตัวจากเรา แต่ที่จริงแล้วมันไม่นะครับ ทุกคนทำได้ มันเป็น open source เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ